เรารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ สายวาดรูปฟังทางนี้เลยนะคะ วันนี้ PannPam จะมาแชร์ 5 ประโยชน์นะคะสำหรับคนที่วาดรูปสไตล์ Doodle ค่ะ ถ้าเกิดใครติดตามช่องของ PannPam มาสักพักนะคะ ก็จะรู้ว่าแพนเนี่ยชอบวาดรูปสไตล์ Doodle มากนะคะ ก็แบบวาดมานานแล้วก็หลายปีมากเลยนะคะ หลายๆคนก็มักจะมีคำถามนะคะ ว่าฝึกวาดรูปแบบนี้มันดียังไง มันเหมาะไหมแล้วว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็เป็นอีกหลายๆคำถามนะคะที่มีเสมอมาสำหรับในวันนี้นะคะ PannPam ก็ตั้งใจจะมาแชร์ 5 ประโยชน์นะคะสำคัญสำคัญเลยที่วันนี้คุณจะได้รับจากการเริ่มต้นฝึกวาดรูปในสไตล์ Doodle ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ Doodle ทำให้สมองของคุณมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะว่านะคะการวาดรูปแบบ Doodle เนี่ยมันไม่ได้มีกรอบตายตัวค่ะทำให้คุณได้ใช้จินตนาการนะคะ ได้ฝึกการแก้ปัญหาด้วย ได้ฝึกทำอะไรใหม่ๆนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราวาดรูปสไตล์ Doodle เนี่ยหลายๆ ครั้งเลยนะคะ คุณจะเริ่มคิดนอกกรอบ เริ่มมีไอเดียที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะทำให้สมองในส่วนของการสร้างสรรค์ของคุณได้เจริญเติบโตและพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งสำหรับการวาดรูปในแบบนี้ค่ะและอย่างที่2ที่คุณจะได้จากการวาดรูปสไตล์ Doodle ก็คือการลดความเครียดความกังวลค่ะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งใช่ไหมคะ ในปัจจุบันเนี่ยความเครียดนะมันเยอะมากเลยนะคะ ไม่ได้บอกว่าความเครียดจะมีเฉพาะในวัยผู้ใหญ่เท่านั้น ในวัยเด็กๆ ก็มีความเครียดความกังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กบางทีเราจะต้องแบบเรียนพิเศษเยอะนะคะ มีความคาดหวังหลาย ๆ อย่างจากสังคมด้วยนะคะ พอเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีอีกหลายอย่างให้เราต้องกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านนะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพนะคะ ดังนั้นการวาดรูปสไตล์ Doodle นะคะ จะช่วยฮีลใจของคุณนะคะ ให้คุณคลายวิตกกังวล คลายเครียด ผ่านการลากเส้นแต่ละเส้น ผ่านการเขียนในแต่ละครั้งค่ะ อย่างที่3ก็คือการสร้างทักษะนะคะในการมองเห็น แล้วก็ในการสังเกตรายละเอียดต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าภาพแบบ Doodle เนี่ยจะดูเป็นภาพที่ดูวาดง่าย สบายๆนะคะ แต่ในแต่ละภาพให้ทุกคนลองสังเกตดูเนี่ยจะมีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเข้าไปเสมอนะคะ และรายละเอียดเหล่านี้นะคะ เวลาที่ผู้วาดเนี่ยกำลังวาดอยู่ คุณจะเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆรอบข้างได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่แพนรู้สึกว่าแพนได้รับการพัฒนามากจากการวาดรูปสไตล์ Doodle คือบางทีนะคะแพนจะมักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น หรือว่าเวลาที่ตรวจการบ้านนักเรียน ก็มักจะสังเกตเห็นข้ออะไรบางจุดเนี่ยในสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นนะคะ แพนรู้สึกว่าการวาดรูปแบบ Doodle เนี่ยทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดรอบข้างมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และข้อที่ 4 นะคะก็เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยนะ เชื่อไหมคะว่าการวาดรูปแบบ Doodle เนี่ยเราใช้ตาแล้วก็ใช้มือในการวาดใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะในขั้นตอนการที่เราวาดเนี่ยมันจะช่วยปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะ ทักษะการใช้ตา แล้วก็การใช้มือของเราด้วยให้เกิดความสัมพันธ์สอดคล้องนะคะ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะสำหรับคนที่ฝึกวาดภาพแบบ Doodle เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมใจเราเนี่ยคิดว่าแบบอยากจะวาดแบบนี้ แต่ปรากฏว่ามือมันไม่ได้ดั่งใจ <laughs> มันเหมือนอยากจะให้มันตรงทำไมเส้นไม่ตรง อยากให้มันโค้งทำไมเส้นไม่โค้งนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณฝึกวาดอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ ทีนี้ค่ะ สายตาของคุณสมองของคุณ แล้วก็มือของคุณนะคะ ก็จะประสานการทำงานได้อย่างดีนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับเด็กเล็ก ๆ หรือว่าเด็กนักเรียนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราได้ฝึกมองฝึกเขียนไปด้วยกันนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กนะในส่วนของมือเนี่ยก็จะมีการทำงานสอดประสานแบบสม่ำเสมอด้วยค่ะ และอันที่ 5 นะคะ เป็นสิ่งที่แบบอยากจะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยก็คือ Doodle ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการสื่อสาร บางคนอาจจะคิดว่าการสื่อสารหมายถึงการที่คุณได้พูดคุยเท่านั้นนะคะ แต่จริง ๆ แล้วนะคะ การวาดภาพแบบ Doodle เนี่ยเป็นการสื่อสารในเชิงของสัญลักษณ์ ในเชิงของรูปภาพด้วย เพราะหลายครั้งนะคะ เวลาที่เราอาจจะเห็นข้อมูลใช่ไหมใหญ่ ๆ หรือว่าข้อมูลที่มีตัวหนังสือค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกมึนงง หรือว่าสรุปใจความได้ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดนะคะวันนี้อย่างเช่นคำว่าหลอดไฟเราก็สามารถเขียนเป็นรูปหลอดไฟนะคะ หรือผู้หญิงผมยาวอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถวาดเป็นผู้หญิงผมยาวได้ง่าย ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการสื่อสารบางอย่างนะคะ ข้อความนะคะก็ทำให้เราได้ทราบรายละเอียดด้วยส่วนหนึ่งแต่การที่เราสามารถสื่อสารนะคะ ผ่านรูปวาดเนี่ยจะทำให้ผู้ที่ได้รับรู้ข้อมูลนั้นนะคะ สามารถจับใจความสำคัญได้ง่ายกว่า และหลาย ๆ ครั้งเชื่อไหมคะว่าการที่เราจดจำอะไรได้ง่าย แล้วก็จดจำได้ไวแล้วก็ไม่ลืมนะคะ ก็คือการคิดแบบเป็นรูปภาพนั่นเองค่ะ และนี่คือ 5 ประโยชน์นะคะที่คุณจะได้รับผ่านการวาดรูปแบบ Doodle นะคะ และสำหรับแพรนะคะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบการวาดรูปสไตล์ Doodle มากเลยนะคะ 12 ปีที่ผ่านมาเรียกว่าวาดเยอะมาก แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะที่ได้วาดรูปแบบนี้นะคะ จริงอยู่หลายครั้งคุณอาจจะเห็นแพนวาดรูปผ่าน iPad แต่เชื่อไหมว่าเวลาที่ได้จับกระดาษนะได้จับปากกาเนี่ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันชื่นใจนะคะ รวมถึงในคอร์สที่เป็นการวาดด้วย Procreate เนี่ยแพนก็ยังมีคอร์สที่เป็นคอร์สแบบ Doodle ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะถ้าเกิดในวันนี้นะคะ คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะเริ่มวาดรูปสไตล์ Doodle แบบไหนยังไงต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ คุณสามารถนะคะเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ LINE @pannpam นะคะแพนยินดีให้คำแนะนำนะคะ รวมถึงถ้าเกิดใครนะคะ ต้องการนะคะที่จะเรียนรู้ แบบจริงจังแบบต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการสร้างความผ่อนคลาย หรือว่าสร้างความสนุกหากิจกรรมยามว่างทำก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้มาร่วมวาดรูปไปด้วยกันค่ะ และก็คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ จนกว่าเราจะเจอกันในคลิปถัดไปวันนี้ PannPam ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ